สวัสดีค่ะบีมนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายจาก Mitsubishi สาขานวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะบีมมาส่งมอบรถลูกค้านะคะ เป็นรุ่น Mirage Active นะคะ ส่งมอบให้ลูกค้าถึงบ้านเลย ลูกค้านะคะของเราคือพี่ลูกปลาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่ลูกปลาอยู่จังหวัด
อยุธยาจ้ะ
ค่ะเราก็มาส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ ก็เอ่อรถคันนี้นะคะพี่ลูกปลาดูเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบีมแถมอะไรให้พี่ลูกปลาบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ อย่างแรกเลยเป็นโลโก้ Mirage ตรงนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีป้ายกรอบป้ายทะเบียนของ Rally Art นะคะ แล้วก็เป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้านะคะ เป็นทรงไรเดอร์ที่ลูกปลาเลือกตรงนี้มาเนาะ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ติดด้วย แล้วก็นะคะพี่ลูกปลา request ไฟตัดหมอกเพิ่มเนาะอันนี้เราก็จัดให้ตามคำขอเลยติดไฟตัดหมอกเพิ่มให้ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมีเอ่อคิ้วกันศาสตร์ เบ้ามือจับ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะคะอ๋อเกือบลืมบอกนี่เลยล้อแม็กสวยๆแบบนี้เป็นเอ่อน็อตสีแดงคาลิปเปอร์สีแดงตัดกับรถสีขาวนะเดี๋ยวดูสปอร์ตมากขึ้น เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังเป็นทรงท่อคู่นะคะ มีไฟเบรก แอล อี ดี มาให้ด้วย แล้วก็เราแถมกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้างนะคะ นี่เลยเป็นเบาะหนังนะคะ อันนี้เราแถมเพิ่มให้ด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะสีแดงด้ายสีดำนะคะ ดูแบบสวยสปอร์ตเท่มากๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่ลูกปลากันบ้างดีกว่านะคะเออพี่ลูกปลาเจอบีมจากที่ไหนคะ
เจอในเพจค่ะ
เจอในเพจนะคะแล้วก็
แล้วก็ทักน้องไป
ใช่แล้วก็จองออนไลน์มาเนาะแล้วก็พี่ลูกปลายังไม่เออคุณแม่พี่ลูกปลายังไม่เคยเห็นรถตัวจริง
ใช่ค่ะจะออนไลน์ ใช่
ก็ขับมาให้ดูถึงบ้านด้วย
ก็ ใช่น้องก็ขับมาให้ดูค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกระดับประทับใจค่ะ
<laughs> เอ่อการจัดไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างคะยุ่งยากไหมเอ่ย
ไม่ค่ะมาเซ็นสัญญาให้ที่บ้านนะคะแล้วก็วันเดียวก็ผ่านการอนุมัติค่ะ
ง่ายสะดวกรวดเร็วด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เออทำไมพี่ปาถึงเลือกเป็นรถมิราจคันนี้คะ
เอ่อสวยแล้วก็ประหยัดน้ำมันค่ะ
แล้วก็เป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
สวยค่ะชอบ
<laughs> โอเค เราก็อธิบายเอ่อวิธีการใช้งานรถอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าพี่ลูกปลาสงสัยตรงไหนก็ติดต่อบีมได้ตลอดเลยเนาะเราดูแลกันไปยาวๆ
ค่ะ
ก็ฝากไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สอบถามมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด นะคะ เดี๋ยวบีมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ เราบริการส่งฟรีถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ